จากกรณีมีการเผยแพร่ข้อมูลกันว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ส่งเสริมการเกิดมะเร็งนั้น เรื่องนี้ทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่บิดเบือนไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดโดยเนื้อสัตว์ทุกชนิดผลิตภัณฑ์จากสัตว์และเนื้อสัตว์แปรรูปไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเสมอไปเพราะเนื้อสัตว์ยังเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะขาดสารอาหารทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแต่เพราะทุกสิ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนื้อสัตว์ก็เช่นกันข้อดีของเนื้อสัตว์คือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีแต่ก็มีไขมันและคอเลสเตอรอลที่ควรบริโภคแต่พอดีส่วนที่ต้องระวังมากกว่าคือเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นแฮมไส้กรอกกุนเชียงหมูยอลูกชิ้น องค์การวิจัยมะเร็งนานาชาติประเมินให้เนื้อสัตว์แปรรูปเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์เพราะเนื้อสัตว์แปรรูปมักมีวัตถุเจือปนเช่นสารไนเตรตและไนไตรท์ที่นิยมใช้เพื่อถนอมอาหารและเพิ่มสีเนื้อแดงอย่างไรก็ตามแม้เนื้อสัตว์แปรรูปจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกับบุหรี่แอลกอฮอล์แร่ใยหินสารหนูแต่ไม่ได้อันตรายเท่าดังนั้นที่กล่าวกันว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ส่งเสริมการเกิดมะเร็งเป็นสิ่งที่ควรเลิกรับประทานไปเลยนั้นจึงไม่จริงทั้งหมด
จริงความเสี่ยงในทางงานวิจัยเนี่ยน้อยนะ ปริมาณเนื้อแดงหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยก็ขอให้ลดปริมาณหน่อย ไม่ได้ว่าต้องห้ามไปเลยบริโภคแต่พอดีครับเขามีคำแนะนำว่าควรบริโภคน้อยกว่า 70 กรัมต่อวัน
เสียงของนายแพทย์กิตินัท ทิมอุดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการผ่าตัดส่องกล้องทางเดินอาหารสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าเนื้อสัตว์เป็นสิ่งที่สามารถบริโภคได้ในปริมาณที่เหมาะสมและให้จำกัดปริมาณการรับประทานเนื้อแปรรูป เมื่อการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มากเกินไปเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัจจัยเสี่ยงเกิดมะเร็งแล้วอะไรคือปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการเกิดมะเร็ง
ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งมีทั้งที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ทางครอบครัว แล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็อย่างเช่นพวกการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา ภาวะอ้วน หรือว่าการบริโภคเนื้อแดงของปิ้งย่าง แต่ว่าก็เป็นความเสี่ยงในปริมาณที่น้อยลดหลั่นกันไป
เรื่องนี้สรุปได้ว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีแต่ควรเลือกรับประทานจากแหล่งอาหารที่หลากหลายเช่นปลาไข่และนมควรรับประทานในปริมาณและสัดส่วนที่เหมาะสมถูกหลักโภชนาการโดยคำนึงถึงความต้องการของร่างกาย ข้อมูลเรื่องเนื้อสัตว์ก่อมะเร็งนี้บิดเบือนไม่ควรหลงเชื่อจึงขอความร่วมมือประชาชนไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวหากเชื่อตามแล้วส่งต่อข้อมูลกันไปก็อาจกลายเป็นผลร้ายต่อสุขภาพระยะยาวหากมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับมะเร็งสามารถติดตามข่าวสารได้จากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ www.nci.go.th หรือติดต่อได้ที่โทร 02 202 6800 นฤมล อุดมพร รายงาน